นี่แหละครับผม
ครับสวัสดีนะครับผมพบกับสองบ่าวอีสานพี่น้องนะครับผมเนาะ ตอนนี้ทีมงานรถตู้พี่น้องเดินทางมาฮอด
มาฮอดจอดถึงแล้วตอน
มาถึงแล้วพี่น้องอย่างปลอดภัยเนาะครับเนาะ
อ่ะ เดินทางมากับ
หายห่วงได้พี่น้อง
ทีมรถตู้เฮากับ แม่เต๋านะครับ
แอดมิน
บ่แม่นแอดมินมื้อนี้วันหยุด
แอดมิน เอาคือก็ถือว่าเป็นแอดมินนั่นล่ะเพราะว่า บอสให้มาทำหน้าที่เนาะครับผมเนาะ
โอ้มื้อนี้วันหยุดเราเป็นแม่ เราสิทำหน้าที่ในวันหยุด
ทำหน้าที่คือเก่าเรา
เออ
เราทำหน้าที่คือเก่าเจอข่อยโลด
เราเป็นแม่เต๋ามื้อนี้เราบ่แม่นแอดมินแต่แอดมินคือวันทำงาน
เออ
รู้บ่ แต่วันหยุดคือเป็นแม่เต๋า เป็นแม่ฮักครับแม่เต๋านะครับ คือ หน้าที่ บ่าวโทนครับ
ก็
อ่ะจบกันต่อไป บางมือแบตเหมือนสองรอบสามรอบเลยพี่น้องเอาเอาเอาโทรศัพท์มาปฏิทินมาเบิ่งไอ้นี่นะครับ มาเบิ่งพวก ข้อมูลในการ คัดลอก ข้อมูลจดลงสมุด
รถตู้มาฮอดมาจอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยสบายใจได้เนาะครับผมเนาะ เอฟ ซี หลาน้อยผมเชื่อว่าสบายใจได้พี่น้อง
ไปลงบ้านข่อยครับ
ที่หลาน้อยเราเดินทางมาจากเมืองเลยเนาะพี่น้องเชียงคาน
ครับ
มาถึง
บ้านสวัสดิการนะครับ
หนองคูเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับผม
เป็นวันหยุดนะครับ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนพี่น้องมีของหยังแหน่ จะได้กดช่วยหรือเปล่าครับผม
อีหลาน้อย แพงสาว
แต่นะครับผมเนาะพระเอกอะ ถึงแล้ว หลาน้อยกำลังเก็บของอยู่นะครับผมเนาะ
ไอกันให้หมด ไอกันให้หมดให้ครบทุกคนนะ
ไปนำกันหลายๆคนเหลือเหลือพระเอกผู้เดียวท่านใด แมวต่อชีวิตเพิ่นว่า
เป็นโควิดก็บ่เป็นพุ่นนะ เป็นโควิดมันอีกพุ่นแล้วบ่บ่เป็นแหล้ว
โคโควิดก็บ่เป็นนำหมู่ซั้นไอก็บ่ไอนำหมู่ซั้นแมวเก้าชีวิต
แต่ บ่น้ำจากโซลาร์เซลล์ค่ะ น้ำบก
นี่แหละเนาะครับผมเนาะ หลาน้อยเราก็กำลังเก็บของอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าเป็น ก็ดีใจอุ่นใจไปในระดับหนึ่งแล้วเนาะครับผมเนาะ เห็นอีหล่าน้อยเรามาฮอดจอดถึงแล้ว เชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยก็รู้สึกคือกันกับบ่าวอีสานเนาะครับผม อ่า เราก็ปล่อยให้น้องเก็บของเนาะครับผมเนาะ ปล่อยให้น้อง อ่า เคลียร์ของในรถตู้อีหล่าก่อน เราบ่ได้เข้าไปถ่ายใกล้ใกล้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เหมือนเดิมแหละพี่น้อง
โอโจด้วย
โอโจด้วย ตอนนี้ได้ประมาณจักบัตรแล้วก็
น่าจะอยู่ประมาณสามพันนะ
น่าจะอยู่ประมาณสามพันบัตรแล้วเด้อพี่น้อง ผู้ใดเนาะครับผมเนาะช้าพี่น้อง พี่น้องอย่าช้าเดะ ต้องบอกเลยว่าจั่งซี้เลย
Yes
อ่า เหลืออยู่ประมาณน่าจะพันนิดนิดเนาะ ตีว่าจะพันนิดนิด อ่า พันไปนิดนิดเนาะครับผมเนาะ
น่าจะ ใส่ปีใหม่นี่แหละก่อนปีใหม่
คิดว่าน่าจะก่อนปีใหม่พี่น้องเนาะครับผมเนาะ ขายบัตรหมด อันนี้ผู้ใดอยากได้เนาะครับผมเนาะ อ่า เป็นคล้ายคล้ายว่าเป็น สกส ที่ระลึกเลยล่ะพี่น้อง บัตรแข็งนี่เนาะครับผมเนาะ ก็ฟ้าวฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวจะบอกว่า อ่า คือเฮ็ดน้อยแท้เนาะครับผมเนาะ อันนี้บ่ได้เฮ็ดน้อยเด้อพี่น้อง เราเฮ็ดหลาย
ขออนุญาตรับ
อยู่เนาะครับผมเนาะ แต่ว่าพี่น้องก็ต้องฟ้าวฟ้าวแหน่
รับแต่เสื้อที่ระลึกนะคะ
อ่า
ส่วนบัตรเข้าชมหมอลำให้พ่อเอกและทีมงานจัดการตามสมควรเลยค่ะ จะแจกหรือว่าจะทำยังไงตามสมควรเลยนะคะ
เขาจองมากี่ใบ
สิบใบ
เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง ผู้ ผู้หนึ่งจองมาสิบใบ ผู้หนึ่งจองมายี่สิบใบ ผู้หนึ่งจองมาสามสิบใบ อ่า พี่น้องว่ามันจะเหลือบ่เนาะครับผม ถ้าพี่น้องชะล่าใจเนาะครับผมว่าท้ายท้ายจั่งจองก็ได้ บ่ทันเนาะครับผมเนาะ ผมบอกได้เลยว่าหมดก่อนแน่นอน อ่า พี่น้องต้องทยอยเนาะครับผมเนาะ จองมาจองมาจองมาพี่น้อง ใครต้องการมีบัตรเนาะครับผมเนาะ ซึ่งสิบบัตรมีเสื้อให้หนึ่งตัวเนาะครับผมเนาะ บัตรนี่มีห้าแบบพี่น้อง หนึ่ง อ่า บัตรมีห้าแบบเนาะครับผมเนาะ อ่า สิบบัตรมีเสื้อให้หนึ่งตัวเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ทักมาที่ อ่า เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเนาะครับผม ก็คือเพจของพ่อเอกเนาะครับผมเนาะ ทักมา อาจจะตอบช้าแหน่จักหน่อยเนาะครับผมเนาะ อันนี้พี่น้องก็ต้องรอแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บางเที่ยก็พ่อเอกต้องใช้เวลาในการตอบเนาะครับผมเนาะ เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง บางคนจองมา อ่า หนึ่งพัน หนึ่งพัน สองพันจั่งซี้เนาะครับผมเนาะ อ่า ก็มีพี่น้อง ห้าร้อยแบบนี้ก็มีเนาะ อ่า หนึ่งพันนี่หลาย หลายคักพี่น้อง คือว่าสิบใบเนาะครับผมเนาะ พี่น้องอยากได้เสื้อที่ระลึกนำ อ่า อันนี้ก็ต้องบอกพี่น้องว่าใครอยากได้เสื้อฟ้าวๆเนาะ ใครอยากได้บัตรแข็งที่ระลึก เก็บเป็นโปสการ์ดที่ระลึกไว้ครับผมเนาะ ก็ต้องฟ้าวๆพี่น้อง อันนี้บอกได้เลยว่าจำนวนจำกัดเนาะครับผมเนาะ บ่แม่นว่าใกล้ฮอดมื้อจั่งมาโอ้เอ้ว่าเป็นหยังคือเฮ็ดน้อยแท้ สั่งบ่ทัน มันบ่ได้เดะพี่น้อง มันบ่ได้เดะจั่งซั้นเนาะครับผมเนาะ ก็เห็นหลายคนทักมาว่าเดี๋ยวเงินเดือนออกก่อนจั่งสิสั่งแม่นบ่ อันนั้นก็บ่แน่ใจเนาะครับผมว่าจะทันบ่ ว่าจะเหลือบ่เนาะ <laughs> อันนี้บ่รับปากเนาะว่าจะเหลือบ่พี่น้อง อ่า เพราะว่าก็มีคนสั่งเข้ามาเรื่อยเรื่อยเนาะครับผมเนาะ มีคนสั่ง มีคนซื้อบัตรมาเข้ามาเรื่อยเรื่อยพี่น้อง บัตรแข็งเนาะ อ่า เนี่ยก็จดเรื่อยเรื่อยพี่น้อง ยังจดทุกมื้อยังไม่ขาดสายเนาะครับผมเนาะ เนี่ยแบบนี้เนาะครับผมเนาะ โอนมาพันหนึ่งนี่แสดงว่าสิบบัตรเนาะ เนี่ยเห็นบ่พี่น้องหนึ่งพัน อันนี้โอนมาสองร้อยจั่งซี้แสดงว่าสองบัตรเนาะครับผมเนาะ เนี่ยผู้หนึ่งสองบัตรสามบัตรสี่บัตรห้าบัตรเนาะครับผมเนาะ ใครอยากได้ครบเซตก็ประมาณห้าบัตรอยู่นี่ครับ ใครอยากได้ครบเซตก็ประมาณห้าบัตรเนาะครับผมเนาะ ผู้ใดอยากได้เสื้อก็สิบบัตรเด้อพี่น้องเด้อ
กำลังจดยอดคนโอนเงินวันที่สิบก็เหลือสิบสิบแปดสิบเก้า
โอ้หลายอยู่เด้
ก็ไล่ไล่เบิ่งในนี่อยู่ถือว่าหลายอยู่แต่ว่าจดไล่ไปเรื่อยๆมันก็หมดไปเองอะเพราะว่ามันมันเลขมันไล่
บ่มีส่งมาเรื่อยอยู่นี่
พระเอกส่งมาให้ผมก็ได้เดี๋ยวจดให้อีกเล่มหนึ่ง
มันไล่เช็คถ้าถ้าเป็นของวันที่ยี่สิบไอ้ส่งให้บ่าวอีสานก็ได้
อ่า
เพราะวันที่สิบเก้ามาฮอดอยู่แล้ว
เพราะผมสิจดใส่อีกเล่มหนึ่งเลยก็ได้
เพราะมันต้องมาเบิ่งเวลาในสลิปครับเพราะไหนคุ้นๆนี่เบิ่งปึ๊บนี่ซ้ำอีหลีเด้
มีซ้ำบ่
เออส่งมาซ้ำหลายอยู่แต่ว่ามันเช็คได้ไง
อัน อันพระเอกส่งแล้วพระเอกกดหัวใจหม้องนั้นก็ได้ กดตึ้งแหมหม้องหัวใจมัน
ซ้ำบ่ย้านดอกย้านแต่มันตกหล่น
สมมุติว่าบ่มีเบอร์โทรนี่มันสิส่งฮอดบ่
กับไปรษณีย์มันได้อยู่เดะเออแต่ว่าถ้าพวกเคอรี่พวกแฟพวกหยังนี่มันสิบ่รับ
ครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเนาะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ได้เด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ